หนึ่ง อันนี้เป็นการทดลองว่าแบบให้ดูว่าถ้าแพ้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้14
15
17 18 19
20 20นับ20ไม่ได้ชนะหรอรีบพูดด้วยกัน
ร้านที่เราสั่งมาให้วันนี้ก็คือร้านคุ้มสึของหวานมาจากร้าน At Home ชิฟฟ่อนนะคะเครื่องดื่มคือน่ารักมากโกโก้ลงกาลาดพร้าววังหิน34นะคะ แสดงว่าพี่เชโปชอบตัวนี้มากแน่นอนเลยอะแล้วเราแบบไม่เหลือใคร หรือว่าข้าวเช้าหรือยังไง
ข้าวเย็นเมื่อวานข้าวเย็นเมื่อวาน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอู้มากิน EP 5 ค่ะ ยังไงให้ทุกคนลองแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
โอเค เริ่มที่ใครก่อน เอาพี่ฟิล์มก่อนนะอ่ะผมแนะนำไปแล้ว แย่งพูดไปแล้ว
เอาใหม่ เอาใหม่
ชื่อฟิล์มนะคะ ตอนนี้ก็ทำเป็น content creator ในหมวดแฟชั่นค่ะ
ชื่อเอมนะคะ content creator หมวด beauty ค่ะ
ชื่อเชโปครับ ก็เขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับ property แล้วก็ travel ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้รีวิวอาหาร แต่ก่อนจะไปรีวิวถามก่อนว่าชอบกินอาหารแนวไหนประมาณไหนรสชาติยังไงประเทศอะไรบ้าง
ก็จะชอบกินพวกของทอดมาก อะไรที่เป็นแป้งๆเนี่ยชอบมาก กินได้หมดเลย ญี่ปุ่น ไทย เกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ ชอบกินอาหารแปลกๆ แต่ว่าไม่ชอบกินผัก ไม่ชอบกินเครื่องใน
วันนี้เราเอาแป้งแคร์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 
โคโดโมะ พูดไปเรื่อย
ชอบกิน street food แบบของทอดเหมือนพี่ฟิล์มเลย แล้วก็ไม่ชอบกินผัก แล้วก็ชอบกินพวกครีมครีมแบบคาโบนาร่าตอกโรเซ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกาหลีเหรอ
ใช่
รู้จักไหมรู้จักไหม
รู้จักตอกบกกีคล้ายๆปะ
คล้ายๆ
มันก็อันเดียวกัน
เป็นแบบอีกสูตรหนึ่ง
ใช่ครีมเขาใส่ครีมลงไป
จากโรเซ่ป่ะโรเซ่แบ็คพิง
ไอ้ปลากระป๋องปลากระป๋อง
นั่นโรซ่า
ไม่มีใครแก้เลยนั่ง ผมชอบกินเหมือนพี่ฟิล์มนิดนึงคือชอบกินพวกแป้ง พวกโรตีของอินเดียอะไรเงี้ยครับ ในหลักก็เป็นอาหารไทยแหละที่แบบว่ากินง่ายๆ พวกอาหารตามสั่งผัดกะเพราอะไรเงี้ย
เป็นคนง่ายๆ กินอะไรก็ได้ไข่ดาวต้องแบบไหนคะ
ไม่ไหม้กรอบๆข้างๆแต่ทานง่ายแต่ทานง่าย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะให้ชิมอาหารกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเอาอาหารมาให้ดูโอเค
ได้ครับ
โอเคค่ะ ร้านที่เราสั่งมาให้วันนี้ก็คือร้านคุ้มสึเคยได้ยินไหมชื่อเนี้ย
คือได้ยิน
กี่สาขาที่ได้ยินมา
โอ้ยเยอะนะ ดูรู้เลยว่าร้านเนี้ยหลายสาขาแน่นอน
อย่างจานแรกอยู่กับพี่เบนซ์เลย
ฮะพี่อะไรนะ
ไม่ใช่พี่เบนไม่ใช่พี่เบน
เอาใหม่เอาใหม่ จานแเลยก็คือข้าวเนื้อสับคั่วพริกเกลือ
อ่า
มันก็จะมีซุปมิโซะแถมมาให้ด้วย
อ๋อ
ส่วนอีกอันนึงนะคะ จะเป็นเส้นหมี่หม่าล่าสันคอหมูลุกไฟลุก
อันนี้ใช่ไหม
อุ้ยน่ากิน
เลยนะเขาบอกไฟลุกเลย แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นข้าวกะเพราหมูสันคอพ่นไฟ ของหวานมาจากร้าน At Home ชิฟฟ่อนนะคะ ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนลาวา ซึ่งอันนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบเซตแบบ 4 ชิ้นค้ากันจะมีฝอยทอง จะมีใบเตย มีมะพร้าวอ่อน แล้วก็มีสตรอเบอรี่ ซึ่งน่ากินมาก เครื่องดื่มคือน่ารักมาก โกโก้ลงกาลาดพร้าววังหิน 34 นะคะ เมนูที่สั่งมาก็คือจะมีชาไทย ชาเขียวนม โกโก้ signature นั่นเอง ปกติเคยทานไหมคะ ร้านที่เอามาวันนี้
อ๋อ
ประเภทเนี้ยเคยกิน
อาหารประเภทนี้เคยแต่ว่าร้านที่บอกมาไม่เคย
เคยแต่ว่าถ้าร้านเนี้ย ไม่เคย
ไม่เคย
เลย
ใช่
งั้นให้ชิมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวลองชิมดูว่า
เริ่มจาก
เริ่มของคาวก่อนเริ่มจากของคาวก่อน
ของคาวกันก่อน
อ่า
อุ้ยอร่อยอ่ะมันจะแบบหมูเขานุ่มมากเลยค่ะ
อร่อยไหม
อันนี้คือแบบ
รสชาติดีนะ
หม่าล่าใช่ไหม
หม่าล่า
อืมแต่ไม่เผ็ดมากนะกินเผ็ดได้ปะจริงๆอ่ะไม่เผ็ดมากกำลังดี
กินได้ อันเนี้ยหอมเนื้อแล้วก็มีความแห้งๆคือมันเข้ากันใช่ค่ะแล้วก็หอมพริก
พูดแต่หอมมากเลย
รสชาติแบบ คนไม่กินเผ็ดก็กินได้นะเพราะมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
แสดงว่าพี่เชโปชอบตัวนี้มากแน่นอนเลยอะแล้วเราแบบไม่เผื่อใคร
คือไม่แบ่งใคร ไม่แบ่งใครเลย
โอเครู้เรื่อง
หรือว่าข้าวเช้าหรือยังไง
ข้าวเย็นเมื่อวานข้าวเย็นเมื่อวาน
โอ้โห
รู้สึกว่ารสชาติร้านเนี้ยเขา ทำมาเหมือนเป็นรสจัดนะแต่ว่าคนทั่วไปก็กินได้เพราะอย่างอันเนี้ยหม่าล่าก็ไม่เผ็ดมาก
เหมือนเขาคลุกเคล้ามาแบบทั่วแล้วก็เข้มข้นค่ะปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบกินหม่าล่าแต่ว่าอันนี้อร่อย
อันนี้หมูนุ่มแล้วก็หอม
เนาะ
กะเพราใช่ไหม
กะเพราใช่ค่ะ
อืม
เป็นไงของข้าวเราอิ่มหนำไหม
อิ่มหนำมาก
รู้สึกชอบอันนี้มากเพราะว่าชอบกินเป็นข้าวมากกว่า
อืม
ถ้าถามว่าชอบอันไหนที่สุดชอบอันนี้
อืม
ชอบกะเพราเนื้อใช่ไหม
กะเพราเนื้อ
แล้วคือเขาแบบ
อะไรนะโขลกพริกเกลือ
ปาดเขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้มันคือกระเทียมปะ
กระเทียม
กระเทียม
มาแบบเป็นแว่นเลยอ่ะเป็นแว่นเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปของหวานบ้างดีกว่า เดี๋ยวมันจะหมดก่อนอ่ะ
ขอเป็นไปที่น้ำก่อนไปที่น้ำก่อน
น้ำ
เป็นงานเสียมารยาทอยู่แล้ว
นิสัยไม่ดีนะมึง
เมื่อกี้ตัดนะพี่ตัด
<laughs>
เป็นไงบ้าง
อร่อย
ชาเขียวดีจริง
แต่อันนี้สั่งเป็นหวานแบบหวานปกติมา
รู้เลย
หวานปกติเขาอะจริงๆอะ มันไม่ได้หวานมากเดี๋ยวนี้ร้านหลายๆที่พวกเครื่องดื่มเขาก็จะไม่ทำหวานมากแล้วใครที่ไม่ได้ชอบกินหวานมากสั่งหวานปกติก็ได้เพราะว่าถ้าหวานน้อยอาจจะไม่หวานเลยอันนี้ดูแล้ว
มันพูดอะไรวะ
ชาไทย ถึงเครื่องแล้วก็หอมนม
เออจริงเขาใส่นมมาแบบ
ใช่
มันหอมนมทั้งสองอันเลยนะ
โกโก้เข้มข้นมากค่ะแต่สำหรับพี่พี่ว่าโกโก้หวานไปนิดนึงถ้ารสหวานได้ก็จะแบบปังปังปังมาก
อืม
อืมอร่อย
เดี๋ยวเราข้ามไปของหวานก่อนเดี๋ยวเราจะเก็บไว้กินตอนเล่นเกมด้วย
อ๋อโอเค เอาเหรอ
ใช่
เอานึกว่าแบบจบแล้วจบเลยก็เลยจะกินให้
นึกว่ากินกินให้เสร็จไปเลย
ใช่เอาอย่างขอยครับขอยครับ
เป็นคนที่ชอบของหวานอยู่แล้วค่ะเนื้อชิฟฟ่อนมันแบบมันเบาแล้วก็มันนุ่มมากเลยมันเหมือนเป็นไส้มะพร้าวอยู่ข้างในด้วยฝอยทองอะค่ะมันแบบมันเข้ากันมาก
ชิฟฟ่อนเนื้อนิ่มไม่แข็ง
อันนี้มันเป็นเหมือนแบบ มีรูๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ ขนมเค้กที่มันมีรูๆอ่ะ
อันนี้จะคล้ายๆเค้กไหมคะเนื้อจะแบบไปทางเค้กแล้วเกือบจะเค้ก
ใช่ อันเนี้ยเหมือนเค้ก
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะแต่แบ่งไม่ได้แล้วกัดไปแล้วกัดไปแล้วได้ปะ
โอเค
เพราะเนื้อเค้กมันเป็นกาแฟใช่ไหมมันจะมีเนื้อมะพร้าวอยู่ข้างในใช่ไหมแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าอร่อยเพราะมันมีแบบเหมือนเป็นครีมปะครีมมะพร้าวอยู่ตรงเนี้ยตัวกาแฟมันจะออกแบบขมนิดๆแต่ว่าตัวครีมมันหวานอะอร่อยดีอันเนี้ยชอบ
อ่ะ ใช่ เพื่อ
แล้วดูหน้าเอฟที่ดูของรอยกัดนี่แบบ
เรามาชิมใบเตยกันดีกว่า
ดี เอาเลย อืมอันนี้ดีจริง
นุ่มมากมันดึงๆเลยอ่ะ
นุ่มจริง
มันเหมือนแพนเค้กที่ของญี่ปุ่นอะค่ะที่มันแบบ ที่เขาไปจี่บนเตา อันนี้ดีถูกต้องทุกอย่างคือมันนุ่มแล้วมันก็แบบไม่หวาน
ใช่ไม่หวาน
งั้นก่อนที่เราจะกินกันหมดแล้วเราก็จะไม่ได้เล่นเกมกันนะคะเราก็ขออนุญาตเล่นเกมนิดนึงเนาะโอเคไหมทุกคนทุกคนมองนิดนึง
โอเค โอเคค่ะ
แล้วกินอย่างเดียวไม่ได้เหรอ
โอเคไหมคะทุกคน เกมที่เราจะเล่นคือนับเลขห้ามซ้ำแต่แบบคน3คนน่ะมันน้อยไปไง
อืม
โอเค
เราก็เลยแบบ เสกตัวช่วยพิเศษมา2
อ่า
อืม
คนนะคะขออนุญาต2คนที่เป็นผู้ช่วยเข้ามานะคะ เราก็ได้แขกรับเชิญพิเศษของเรามาแล้วก็คือผู้ที่เขาเคยอยู่ในรายการนี้นั่นเอง
อืม
แครอทสักยันต์
โอชา
เดี๋ยวเราจะมีตัวเลขให้นะคะ
คือ1ถึง20 ให้นับเลข1ถึง20 โดยห้ามซ้ำกัน ใครที่นับเลขซ้ำกันก็ถือว่าออกทั้งคู่นะคะ
คนที่เหลือเป็นคนสุดท้ายก็คือผู้ชนะนั่นเอง 5 4 3 2
หนึ่ง อันนี้เป็นการทดลองว่าแบบ ใช่ อันนี้คือให้ดูว่าถ้าแพ้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่โอเค
5 4 3 2
หนึ่งหนึ่ง อยากชนะจัง
3 4 5 6 7
8
9
10
11 12 14 15 15
สองจังหวะหัวเราะเนี่ยนับเลย จังหวะเนี่ย แปดแปด
1 2 3 4 5
6
7 8 9 10
13 14
15 6 17 18 19
20
เก่งมาก อันนี้ถือว่าได้คนละหนึ่งคะแนน เพราะว่าไม่มีใครตายเลย
คนนับ 20 ไม่ได้ชนะหรอ นับ 20 ไม่ได้ชนะหรอ 20 20 อุตส่าห์รีบพูดด้วยจะชนะ กะว่า 20อาจจะได้แบบแต้ม2แต้มเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเสียใจนะลูก
1 2 3 4 5 6
7ไม่มันเครียดจังวะ
9 10 11 12 13 13
เฮ้ยโอ้โห เขากำลังเคลียร์กันอยู่เลย
3 4 5 6 6
เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุก
เหนื่อยเครียด
เนี่ยแบบเหมือนจะเป็นเกมง่ายๆแต่ก็
พอมันรู้ว่ามันจะได้กินอ่ะมันจะต้องเน้นผลสกอร์ซะหน่อย20 20 จริงๆก็ชอบตั้งแต่กินอาหาร
ดูรู้
พูดผลคะแนนนิดนึงนะคะ ก็คือพี่ใหม่กับพี่เอฟได้เท่ากัน 2 คะแนนค่ะ ส่วนน้องฟ้าพี่เชโปพี่ฟิล์มได้คนละ1คะแนนค่ะ
ก็ยังได้คะแนนก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย
อาหารแต่ละร้านอร่อยไหมรสชาติเป็นยังไง
ของคาวก็ชอบอันนี้ที่สุดค่ะเนื้อคั่วพริกเกลือใช่ไหมน้ำอะอร่อยมากชอบชอบทั้งแพ็กเกจชอบทั้งรสชาติขนมนะคะก็ชอบอันที่เป็นใบเตยมะพร้าวค่ะ
อืมใช่ อืมชอบเหมือนพี่ฟิล์มเลยนะอร่อยหอมเนื้อแล้วก็แบบมันเขาคั่วมาแห้งๆแล้วก็ขนมชอบใบเตยเหมือนกัน
น่าจะเอกฉันท์เพราะชอบอันนี้เหมือนกันครับปูคั่วพริกแกงปูคั่วพริกแกง
ใช่
เนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อพริกเกลือ
เนื้อโอ้โหพริกเกลือด้วยเนื้อด้วย
เหมือนมึงเหวออะ
เพราะเป็นข้าวด้วยเนาะแล้วก็ผัดๆแห้งๆอะไรเงี้ยอิ่มดีชอบแล้วก็ชอบตัวกาแฟเข้ากันดี
ฝากผลงานตัวเองหน่อย
ก็ฝาก Inzpy ด้วยนะคะเรา
มีหลายช่องทางเลย มีทั้งเว็บไซต์ Facebook Instagram TikTok Twitter มีครบเลยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจในเรื่องแฟชั่นนะคะ ก็ทั้งเทรนด์ทั้งอัปเดตสาระความบันเทิงทุกอย่างในเรื่องแฟชั่น
ถ้าไม่อยากพลาดก็ติดตาม Inzpy ด้วยค่ะ
ก็ฝากหมวด Beauty ด้วยนะคะแล้วก็มี เพจ Inzpy Scene ค่ะ
ผมฝากเรื่องอะไรนะอะไรนะ
มึงจะเอาหาถึงไหน
20 20ก็ฝากเรื่อง Travel แล้วก็ Property ด้วยครับในเพจ Inzpy Joy กินเป็นเรื่องอู้มากินแล้วก็เว็บ
อืม
Inzpy ครับ
ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ครับ